ฉันควรจะ เฟลนเดอร์ ปรมาจารย์ ลิวเออหลงเจ้าอูจีผู้อาวุโสทั้งสี่ของสถาบันเช็คที่ยิ่งใหญ่เหล่านี้ล้วนมองเห็นหน้ากัน สัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาด ในทางปฏิบัติคำพูดเดียวกันกระโดดออกมาจากสี่ปาก ในความเป็นจริงเด็กเหล่านี้ที่อยู่ข้างหน้าพวกเขามีอายุราวๆยี่สิบต้นๆในตอนนั้นทั้งสามคนยุคทองของสำนักวิญญาณยุทธอายุยี่สิบปีและพลังวิญญาณของพวกเขาก็แทบจะไม่เกินห้าสิบ แต่สัตว์ประหลาดตัวเล็กๆที่อยู่ตรงหน้าพวกเขานั้นต่างก็มีอันดับที่หกอยู่แล้วในโลกของวิญญาณจารย์อาจกล่าวได้ว่าไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ ที่จริงแล้วแม้ว่าสัตว์ประหลาดเช็คจะเก่งในเรื่องของความสามารถแต่ก็แทบจะไม่แตกต่างจากยุคทองของสำนักวิญญาณยุทธเลยเหตุผลที่พวกเขาสามารถมีความก้าวหน้าในปัจจุบันนั้นเชื่อมโยงอย่างแยกไม่ออกกับสมุนไพรสมบัติอมตะที่ถังซานให้มา สมุนไพรสมบัติอมตะเหล่านั้นไม่เพียงแต่ทำให้ความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นอย่างมาก แต่ที่สำคัญกว่านั้นยังทำให้พวกเขามีรากฐานที่มั่นคง ซึ่งทำให้ร่างกายของพวกเขาเปลี่ยนไปอย่างไม่น่าเชื่อ สมุนไพรสมบัติอมตะเหล่านั้นผ่านการคัดเลือกอย่างระมัดระวังของถังโดยคัดเลือกสมุนไพรที่เหมาะสมที่สุดสำหรับแต่ละชนิด มีเพียงเสี่ยววูเท่านั้นที่ไม่ได้กินสมุนไพรสมบัติอมตะและเธอมีรูปร่างที่เปลี่ยนไปสัตว์วิญญาณหนึ่งแสนปีความเร็วในการเพาะปลูกของเธอนั้นเร็วกว่าเจ้าแห่งวิญญาณธรรมดามาก มันเป็นสถานการณ์แบบนี้เองที่สร้างสัตว์ประหลาดตัวน้อยเหล่านี้ขึ้นต่อหน้าพวกเขา เกลนเดอร์จ้องมองมาฮงจุนเจ้ามองไปที่คนอื่นๆรอบๆอันดับหกสิบเพียงแค่เจ้าขาดเจ้าไม่ได้ทำอะไรที่ดีในช่วงหลายปีที่ผ่านมา อย่านอนและเกียจคร้านตลอดทั้งวัน โชคดีที่จิตวิญญาณของเจ้าดีมาก หม่าฮงจุนกล่าวด้วยสีหน้าไม่พอใจ อาจารย์ไม่ใช่ว่าข้าไม่ได้พยายามอย่างเต็มที่ แต่เพื่อนเหล่านี้ผิดปกติเกินไป ปรมาจารย์ยิ้มสบายดีเฟลนเดอร์อย่าปิดบังหัวใจของเจ้ามีความสุขมากจริงๆแม้ว่าพลังวิญญาณของฟัตตี้จะค่อนข้างเรียบง่ายแต่ด้วยพลังของไฟนกฟีนิกซ์ชั่วร้ายของเขาแต่ความแข็งแกร่งของเขาก็ไม่ได้ต่ำกว่าซานและคนอื่นๆเจ้าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเขาสั้นๆจู่ๆหลิวเอ๋อหลงก็ถามถังซานว่าซานน้อยเจ้าวางแผนจะไปหาเสี่ยววูเมื่อไหร่ ถังซานกล่าวโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย เดิมทีข้าวางแผนที่จะไปที่ป่าใหญ่ซิงหลัวโดยตรงท้ายที่สุดข้ากำลังจะถึงอันดับหกสิบ ข้าวางแผนที่จะกลับไปที่สถาบันเป็นครั้งแรกสำหรับทุกคนและเมื่อข้าออกไปข้าจะไปค้นหาเซี่ยววูโดยตรงร่วมกับเธอเพื่อเพาะปลูกในป่าใหญ่ซิวหลัวเมื่อเธอผ่านอันดับหกสิบแล้วข้าจะพาเธอกลับมาหาคุณทุกคน การแสดงออกในดวงตาของลิวเออหลงอ่อนลงเป็นคนดีกับเธอแม้ว่าเธอจะเป็นสัตว์วิญญาณแสนปีที่กลับชาติมาเกิด แต่เจ้ายังบอกอีกว่าหลังจากการเปลี่ยนแปลงของเธอเสร็จสมบูรณ์เธอก็จะไม่แตกต่างไปจากมนุษย์ เจ้าไม่มีความคิดที่จะเลือกปฏิบัติต่อเธอมิฉะนั้นข้าจะไม่สามารถให้อภัยเจ้าได้ เอียงซูคทารักษาระดับวิญญาณจารย์ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกตัวสำรองในทีมสถาบันเช็ค ถังซานยิ้มและส่ายหัว ข้าจะทำไม ถ้าข้าเลือกปฏิบัติกับเซี่ยววูนั่นจะไม่เป็นการเลือกปฏิบัติกับแม่ของข้าเองหรือ อย่าลืมว่าแม่ของข้าก็เป็นสัตว์วิญญาณแสนปีในร่างมนุษย์ด้วย ลิวเออหลงยิ้ม ดี หลังจากที่เจ้าพบเธออย่าลืมบอกเธอว่าข้าคิดถึงเธอ แม้ว่าจริงๆแล้วเธอจะอายุมากกว่าข้ามาก แต่ข้าก็ยังเป็นแม่อุปถัมภ์ของเธอ แต่สิ่งนี้จะไม่เปลี่ยนแปลง ถังซานยิ้ม แน่นอนหลังจากออกจากโรงเรียนฟ้ากระจ่างในครั้งนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดในรายการของถังซานคือการค้นหาเสี่ยววู่และหลังจากนั้นก็ทำการฝึกฝนต่อไป เขาไม่กังวลมากเกินไปที่จะก้าวขึ้นสู่อันดับที่แปดในรอบสิบปีเขาเชื่อว่าเขามีความสามารถนั้น แน่นอนในช่วงเวลาแห่งการเพาะปลูกนี้เขาต้องการที่จะอยู่ร่วมกับเสี่ยววู เขาได้วางแผนไว้อย่างเหมาะสมแล้ว หลังจากพบเสี่ยววูแล้วหากเสี่ยววูต้องการอยู่ในป่าใหญ่ซิงหลัวเขาจะไปกับเธอที่นั่นหากเธอต้องการจากเขาไปเขาก็จะหาสถานที่ที่จะสร้างอาวุธที่ลับ อยู่อย่างเหมาะสมและฝึกฝนต่อไปถังซานไม่ชอบการอวดรู้ของโลกภายนอกเป็นพิเศษตราบเท่าที่เขาสามารถอยู่ร่วมกับเสี่ยววูได้สิ่งอื่นๆก็ไม่สำคัญสำหรับการเพิ่มนิกายฟ้ากระจ่างนั้นก็ต้องรอจนกว่าเขาจะมีความแข็งแกร่งที่ตรงกัน ตอนนี้ยังคลอดก่อนกำหนดนอกเหนือจากความแข็งแกร่งของเขาที่เพิ่มขึ้นแล้วเขายังมีตำนานอาวุธลับนิกายถังอีกมากมายที่เขาสามารถฝึกฝนได้ แต่ยิ่งการฝึกฝนอาวุธลับที่รุนแรงขึ้นก็ยิ่งยากขึ้นและพวกเขาต้องผ่านกระบวนการกลั่นที่ยากยิ่งขึ้น เช่นเดียวกับอาวุธลับอยู่คุณภาพสูงที่ต้องใช้กระบวนการปลอมที่ยาวนานเกลนเดอร์กลอกตายิ้มเจ้าคือความภาคภูมิใจของสถาบันเช็คของเราเราไม่สามารถปล่อยให้เจ้าเดินทางครั้งนี้โดยเปล่าประโยชน์แล้วการแสดงความแข็งแกร่งให้กับสถาบันมีเป็นอย่างไรบ้าง สัตว์ประหลาดยิ้มให้กันพวกเขารู้ดีว่าคณบดีท่านนี้ต้องการบีบพวกเขาเพื่อหามูลค่าที่เหลืออยู่ แต่นั่นเป็นเพียงธรรมชาติของเฟลนเดอร์ พวกเขาไม่ได้คัดค้านใดๆในทางกลับกันก็โอเคอย่างร่าเริงเฟลนเดอร์พูดด้วยความมั่นใจอย่างตรงไปตรงมาสำหรับปรมาจารย์วิญญาณหนุ่มการมีไอดอลที่เหมาะสมจะมีประโยชน์อย่างมากต่อการฝึกฝนของพวกเขา แน่นอนว่าข้าไม่เท่าเทียมกับ เซี่ยวกังในการฝึกฝนจริงๆแต่ข้าก็ยังเข้าใจเรื่องนี้ได้หากเจ้าไม่คัดค้านข้าหวังว่าเจ้าจะเปิดเผยความแข็งแกร่งของเจ้าต่อหน้านักเรียนทั้งสถาบันได้สักครั้ง ให้พวกเขาดูว่าคนในวัยเดียวกันสามารถเข้าถึงได้ในระดับใด ลิวเออหลงตะคอก บอสนี่อาจจะมีปฏิกิริยาตรงกันข้าม หากมีโอกาสที่นักเรียนจะได้รับความประทับใจที่พวกเขาขาดมากเกินไปและกลายเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์แล้วจะเป็นอย่างไรเฟลนเดอร์พูดอย่างไม่ท้อถอย นักเรียนเช่นนี้ไม่คู่ควรกับการปลูกฝังของเรา เสี่ยวกัง เจ้าคิดอย่างไรเกี่ยวกับข้อเสนอของข้า ปรมาจารย์ยิ้มจางๆ ข้าไม่มีความคิดเห็นเจ้าเป็นคณบดีเจ้าตัดสินใจ จากนั้นเฟลนเดอร์ก็มองไปที่ไดมูไบ ถังซานและคนอื่นๆเผยให้เห็นการจ้องมองที่สอบถามไดมูไบยิ้ม ไม่มีปัญหาสำหรับข้าถึงเวลาแล้วที่จะต้องดูด้วยว่าการเพาะปลูกของทุกคนไปถึงระดับใดแล้ว เพราะตอนนี้เราไม่รู้จักซานตัวน้อยที่อยู่นอกประตูและต่อสู้กับเขาดูเหมือนว่าทุกคนจะพัฒนาขึ้นมาก นี่เป็นเพียงเวลาที่จะได้เห็นว่าจุดแข็งที่แท้จริงของทุกคนคืออะไร ถังซานและคนอื่นๆก็พยักหน้าพร้อมกันแสดงความเห็นด้วยกับแนวคิดของไดมูไบสถาบันเช็คอาจเรียกได้ว่าเป็นบ้านอีกหลังของพวกเขา พวกเขาจะไม่ปฏิเสธอย่างแน่นอนหากพวกเขาสามารถทำบางอย่างให้กับสถาบันได้เฟลนเดอร์ยิ้ม ดี เปอร์หลงจัดไปเถอะเพื่อนตัวน้อยต่างก็มีกิจกรรมของตัวเองที่ต้องทำเราไม่สามารถรั้งมันไว้ได้นานเกินไป ข้าคิดว่าการจัดเตรียมสำหรับวันพรุ่งนี้เป็นเรื่องที่ดี ลิวเออหลงมองเฟลนเดอร์อย่างรวดเร็วดวงตาของเธอเผยให้เห็นแสงที่มีเล่ห์เหลี่ยม พยักหน้าเธอลุกขึ้นและจากไปขณะที่เธอเดินออกจากห้องทำงานของเฟลนเดอร์รอยยิ้มก็กระเพื่อมที่มุมปากของเธอแล้วสองชั่วโมงต่อมาสถาบันเช็คถูกฉาบด้วยโปสเตอร์ขนาดมหึมาชื่อเรื่องคือ ไฟเชเร็กเซเว่นดีวิลกลับมาพรุ่งนี้ พวกเขาเชิญนักเรียนทุกคนมาแสดงผลการฝึกฝนของพวกเขาโดยเปรียบเทียบบันทึกกับกองกำลังร่วมของคณบดีเกลนเดอร์และรองคณบดีเจ้าอูจีและเกลนเดอร์ผู้น่าสงสารตอนนี้พวกเขายังคงเต็มไปด้วยความสุขและความคาดหวังสนทนากับห้าสัตว์ประหลาด ขอขอบคุณสำหรับเข้ามาฟังด้วยนะคะ รอรับฟังอีหน้าด้วยนะคะ